เจริญสุข ญาติโยม พุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ เป็นวัน แรมสิบห้าค่ำเดือนสี่ ซึ่งตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด วันนี้มีภารกิจ มากมาย ทั้งคนเป็นทั้งคนตาย เลยขอพูดกับญาติโยมนิดหน่อย เดี๋ยวก็จะให้พระแสดงธรรมต่อ พอลุกจากตรงนี้แล้วต้องไปวัดบรพตสังฆาวาสพันทอง ไปเปิดงาน ปัญหา หรืองานมากมาย ไม่ว่าของญาติโยมก็ตามของพระก็ตาม ทำให้เกิด ความเครียด อยู่เหมือนกัน แต่ก็พยายามหาวิธีการ ที่จะกำจัดความเครียดเหล่านั้นออกไปให้เร็วที่สุด มิฉะนั้นแล้วก็ จะเกิดผลร้าย ต่อสภาพร่างกายและสภาพจิตใจ วิธีการแก้ความเครียดก็มีหลายสิ่งหลายประการ ของแต่ละบุคคล แต่ในส่วนของ ของพระเนี่ย จะไปแก้วิธีเครียดกันเหมือนโยมมันก็ไม่ได้ วิธีที่ใช้อยู่สม่ำเสมอ ก็คือ การอ่านหนังสือ หนังสือมีหลายชนิด หนังสืออ่านแล้วหัวเราะ อ่านแล้วเกิดความ บันเทิงใจ แต่ทุกวันนี้ก็ หาซื้อยากเหมือนกันหนังสือดังกล่าว เช่นหนังสือขายหัวเราะ หนังสือตุ๋ยตูน ตอนเป็น สามเณรหรือเป็นพระ หนุ่มๆ เห็นท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวโรดม ท่านนั่งอ่านหนังสือ อ่านไปบางครั้งก็แอบเห็นท่านหัวเราะคิกคักคิกคัก ไปดูหนังสือหนังสืออะไรก็เป็นหนังสือขายหัวเราะ หลวงพ่อสมเด็จงานท่านเยอะ แต่ท่านก็รักษาอารมณ์ นะเช่นการอ่านหนังสือ อันนี้ก็เป็นวิธีการคลายความ เครียดคลายความกังวลลงได้การออกกำลังกาย ก็ช่วยได้การออกกำลังกายของโยมก็ไม่ยาก โยมไปเต้นอาราบิก แกว่งแข้งแกว่งขาให้เหงื่อมันออก มันก็ช่วยได้ นอนหลับสบาย แต่ของพระไปทำอย่างนั้นมันก็แลดูไม่งาม เป็นแต่การเดินจงกรม การกวาดลานวัด คือทำอะไรให้มันร่างกายมันเหนื่อย อันนี้ก็ช่วยได้ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง ก็คือการ ทำสมาธิ การกำหนดสติ ดูลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ฝึกอย่างนี้อยู่อย่างสม่ำเสมอเนี่ย จะช่วยได้ ธรรมชาติของร่างกายเวลามีปัญหามีความเครียด ท่านจะเห็นว่ามันมีปรากฏการณ์อย่างหนึ่งเกิดขึ้นก็คือการถอนหายใจ ท่านจะทำอย่างนี้โดยธรรมชาติร่างกายมันจะเป็นโดยธรรมชาติ พอ เกิดอะไรขึ้นจะรู้สึกโล่ง จะรู้สึกโล่งขึ้น ถ้าหากเรามาฝึกหายใจ ลึกๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆอย่างสม่ำเสมอเนี่ย มันจะช่วยได้เยอะ ช่วยได้เยอะ แม้แต่ปัญหาการ นอนไม่หลับ การกำหนดดูลมหายใจก็ช่วยได้ ถ้าหากเราไม่ ช่วยตนเองตรงนี้แล้วเนี่ยไปหาคุณหมอคุณหมอก็ช่วย ช่วยเอายาให้ไปทาน ทานยามันก็ช่วยกด ประสาททำให้นอนหลับ แต่ว่ามันหลับด้วยการบังคับ เวลาตื่นมาเนี่ยคุณภาพชีวิตมันจะต่างกันตื่นมามันก็ไม่สดชื่น แต่ถ้าเราหลับหลับด้วยสมาธิแม้ระยะเวลาสั้นๆ ตื่นมาก็จะสดชื่น หรือบางครั้งไม่มีเวลานอนแล้วเพียงนั่ง ดูลมหายใจเข้าออกลึกๆหายใจออกยาวๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ ความสดชื่นจะเกิดขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นวิทยาศาสตร์ ฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการฝึกสมาธิหรือการดูลมหายใจเข้าออกเนี่ย มันเป็นของเป็นธรรมชาติที่มีอยู่ในตัวของญาติโยมของเราทุกคน มีมาตั้งแต่เกิดนะ แต่ว่าเราไม่ให้ความสนใจ หลงลืม หลงลืมลมหายใจ เราจะหลงลืมจะนึกได้หรือนึกไม่ได้ลมหายใจมันมีอยู่ ฉะนั้นเมื่อลมหายใจมีอยู่แล้วเราลองมาดูลมหายใจของตนเอง หายใจเข้า ให้เต็มหายใจออกให้สุดหายใจเข้าหายใจออก ตื่นมาท่านดูลมหายใจสักห้านาทีสิบนาที นึกขึ้นได้ก็นั่งดูลมหายใจก่อนหลับก่อนนอนก็ดูลมหายใจนะ ก็จะช่วยให้เกิดความสดชื่นกระปรี้กระเปร่าขึ้นได้นะ เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วย ลด อาการเครียดเกิดความสดชื่น เราก็จะมีพลังในการทำกิจการงานทั้งหลายสืบต่อไป เพราะฉะนั้นก็ ให้การบ้าน มีสติดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออก ท่านจะอยู่ในอิริยาบถใดจะยืน จะเดินจะนั่งจะนอน จะหกเขมรตีลังกาอะไรท่านก็ พยายามดูลมหายใจเอาไว้ดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออกเสมอๆท่านจะเห็นความเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย เห็นความเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์ เห็นความเปลี่ยนแปลง ว่าชีวิต มีความสุขขึ้น มีความสงบขึ้น ความวุ่นวายอะไรมันลดน้อยลง นะก็ขอฝากท่านทั้งหลาย ไว้พิจารณาเห็นเป็นประโยชน์ก็ถือเป็นแนวทางปฏิบัติสืบต่อไป